สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูยีนนะคะ นางสาวสุรัชฎาพร พูลนิ่ม วันนี้ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ เรามาเรียนเรื่องการหาผลลบ โดยการตั้งลบมีการกระจายครั้งที่สองนะคะลูก ไปดูพร้อมกันเลยค่ะ การหาผลลบโดยการตั้งลบมีการกระจายนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะลูก หลักการคือมีสามข้อที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือ การตั้งเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกันก่อนนะคะ เด็กๆ ถ้าเลขโดดในหลักเดียวกันตรงกันแล้ว เด็กๆจะสามารถนำไปลบกันได้ในหลักเดียวกัน เช่น เลขโดดในหลักหน่วยของตัวตั้งกับตัวลบตรงกันนะคะ ก็จะสามารถลบกันได้เลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากลบหลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย ไปตามลำดับของหลักนะคะ เด็กๆ ข้อที่สอง ถ้าเลขโดดในหลักหน่วยของตัวตั้งมีค่าน้อยกว่าเลขโดดในหลักหน่วยของตัวลบ เราจะกระจายจำนวนหลักสิบไปยังหลักหน่วยนะคะ ในทางเดียวกัน ถ้าเลขโดดในหลักของตัวตั้งมีค่าน้อยกว่า ในหลักสิบของตัวลบ เราก็จะกระจายของหลักร้อยมาเช่นกันนะคะ เด็กๆ พูดง่ายๆว่าถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เราจะไปกระจายจากหลักทางซ้ายมือมานั่นเองนะคะ เด็กๆ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งพร้อมกันเลยค่ะ ตรงนี้คุณครูขอย้ำ ตรงนี้เรียกว่าตัวตั้ง ตรงนี้เรียกว่าตัวลบ ตัวตั้งอ่านว่าอะไรคะ ตัวตั้งอ่านว่าหกร้อยสาม ตัวลบคือห้าสิบแปด เด็กๆต้องเช็คนะคะ ถ้าเด็กๆตั้งหลักเอง เด็กๆจะเห็นว่าคุณครูตั้งแล้วหลักหน่วยของตัวตั้งตรงกับหลักหน่วยของตัวลบ หลักสิบของตัวตั้งจะต้องตรงกับหลักสิบของตัวลบ หลักร้อยของตัวตั้งจะต้องตรงกับหลักร้อยของตัวลบ เมื่อทุกๆหลักเขาตรงกันแล้วนะคะ เด็กๆ เราจะสามารถลบกันได้เลยค่ะ ไปดูพิจารณาข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อที่หนึ่งเราพิจารณาไปแล้วว่ามันตรงกันทุกหลัก ต่อไปไปดูว่าหลักหน่วยเนี่ยค่ะ ตัวตั้งมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวลบ เด็กๆจะเห็นว่าเลขสามตรงนี้ค่ะ มีค่าน้อยกว่าเลขแปดใช่ไหม เพราะฉะนั้นตัวตั้งที่น้อยกว่าตัวลบ เราจึงต้องกระจายในหลักถัดไปทางซ้ายมือ ในหลักนี้อยู่ที่หลักหลักหน่วยใช่ไหมคะ หลักหน่วยเป็นเลขสาม เราก็ขีดแล้วก็เอาเลขสามไปรอไว้ข้างบนค่ะ ไปกระจายมา จากหลักสิบแต่หลักสิบของเราเป็นเลขศูนย์เด็กๆคะไม่ต้องตกใจถ้าหลักสิบของเราเป็นเลขศูนย์เราก็ไปกระจายในหลักถัดไปให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาทำหลักหน่วยต่อนะคะไปดูขั้นตอนนี้ก่อนนะคะหลักสิบเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะขีดเลขศูนย์แล้วเอาเลขศูนย์ไปเขียนไว้ข้างบนค่ะหน้าเลขศูนย์ถัดจากหลักสิบเป็นหลักร้อยเด็กๆจะเห็นว่าถ้าเป็นในหลักสิบลบไม่ได้หรือกระจายไปให้หลักหน่วยไม่ได้เราจะต้องไปกระจายจากหลักร้อยมาให้หลักสิบก่อนเราจะกระจายจากหลักร้อยเนี่ยค่ะมาให้หลักสิบก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้ขีดไปถูกกระจายไปหนึ่งใช่ไหมคะจากหกถูกกระจายไปหนึ่งก็จะเหลือ ห้าอ่าเด็กๆวงกลมไว้ตรงนี้กลายเป็นสิบ สิบแล้วนะไม่ใช่ศูนย์แล้วนะหลังจากนั้นเด็กๆก็จะเห็นว่าขั้นตอนต่อไปเราจะกระจายตรงนี้ เป็นสามหลักหน่วยเป็นสามก็ยังลบแปดที่หลักหน่วยไม่ได้เราจะกระจายหลักสิบมาให้หลักหน่วยนะคะหนึ่งสิบ หนึ่งสิบถูกกระจายไปหนึ่ง สิบก็เลยเหลือแค่เก้าอ่าเด็กๆเห็นไหมคะสิบก็เลยเหลือแค่เก้าทีนี้กลับมาดูที่หลักหน่วยหลักหน่วยคือสิบสาม สิบสามลบแปดได้เท่าไหร่คะเด็กๆ อ่ามาถึงตรงนี้แล้วเด็กๆต้องรู้แล้วนะจะใช้ด้วยการหักออกหรือเอาสิบเอาสามไว้ในใจเอาขึ้นมาสิบแล้วลบออกไปแปดแล้วเอาตัวที่ผลลัพธ์ที่ได้บวกกับที่ฝากไว้ในใจก็ได้หรือเด็กๆจะนับต่อจากแปดไปจนสิบสามก็ได้นะคะสิบสามลบแปดเหลือห้าเก่งมากค่ะ ไปดูที่หลักสิบค่ะหลักสิบเก้าลบห้า เก้ามากกว่าไหมตัวตั้งมากกว่าตัวลบถ้าตัวตั้งมากกว่าตัวลบเราสามารถลบได้เลยเก้าลบห้าเหลือสี่ค่ะ ห้าในหลักร้อยไม่มีตัวลบเด็กๆสามารถนำลงมาได้เลยเพราะฉะนั้นหกร้อยสามลบห้าสิบแปดจะตอบห้าร้อยสี่สิบห้าตรงตอบตอบลูกเขียนเป็นเลขไทยนะห้าร้อยสี่สิบห้าแบบนี้ค่ะเด็กๆยากไหมคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่สองโจทย์บอกว่าแปดร้อยแปดสิบแปดลบสองร้อยแปดสิบเก้าเรามาพิจารณาเลยคะว่าทุกหลักตั้งตรงกันไหมเด็กๆจะเห็นว่าคุณครูได้ตั้งทุกหลักให้ตรงกันแล้วเวลาที่ลูกทำลูกเว้นช่องไฟตรงนี้ ให้สวยงามนะคะไม่ต้องเขียนติดกันนะโอเคไหม อ่ะโอเคมาดูที่หลักหน่วยนะคะหลักหน่วยแปดเป็นตัวตั้งลบเก้าเป็นตัวลบแปดลบเก้าได้ไหมคะแปดลบเก้าไม่ได้เพราะว่าแปดน้อยกว่าเก้าเราจึงไปกระจายในหลักสิบมาอ้าวตรงนี้ขีดเป็น แปดเอาไว้ก่อนพอไปกระจายไปกระจายจากหลักสิบจากหลักสิบถูกกระจายไปหนึ่งจากเดิมที่เคยเป็นแปดก็จะเหลือแค่เจ็ดโอเคไหมคะ จะเหลือเจ็ดนะคุณครูยังไม่วงกลมนะคะแต่เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยตรงนี้คุณครูวงกลม เด็กๆจะเห็นว่ากลายเป็นสิบแปดลบเก้า สิบแปดลบเก้าได้เท่าไหร่เด็กๆลอง stop นะคะแล้วต่อพร้อมๆกันสิบแปดลบเก้าได้เก้า ต่อไป เจ็ด ลบเก้าลบได้หรือไม่ได้คะตอบคุณครูนะลบไม่ได้เพราะอะไรถึงลบไม่ได้เพราะว่าเจ็ดน้อยกว่าแปดเราจึงต้องไปกระจายในหลักถัดไปมาหลักถัดไปคือหลักร้อยจากแปดถูกกระจายไป หนึ่งตรงแปดก็เลยเหลือ เจ็ดโอเคไหมคะตรงนี้วงกลม ตรงนี้ก็วงกลมได้แล้วคราวนี้ตรงนี้ในเรากลับมาดูที่หลักสิบ สิบเจ็ดลบแปดก็เหลือ เก้าค่ะ ต่อไปไปดูที่หลักร้อย เจ็ดลบสอง เจ็ดมากกว่าสองไหม เจ็ดเป็นตัวตั้งมากกว่าสองแสดงว่าลบได้ เจ็ดลบสองเหลือห้า เพราะฉะนั้นแปดร้อยแปดสิบแปดลบสองร้อยแปดสิบเก้าตอบเป็นห้าร้อยเก้าสิบเก้า ลูกๆระวังการเขียนเลขไทยนิดนึงนะนิดนิดนึงนะคะ ลูกๆระวังการเขียนเลขไทยนิดนึงนะคะครูยีนตรวจยังมีการเขียนกลับด้านไปกลับด้านมาผิดนิดนึงระวังนิดนึงนะลูกนะ ไปดูตัวอย่างที่สามพร้อมกันเลยค่ะ สองร้อยสามสิบสี่ลบหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเด็กๆจะพิจารณาเหมือนเดิมค่ะลูกไปดูที่หลักหน่วยค่ะสี่เด็กๆจะเห็นว่าสี่น้อยกว่าห้าใช่ไหมคะถ้าสี่น้อยกว่าห้าแสดงว่าเราต้องไปกระจายในหลักถัดไปมาเราต้องไปกระจายที่หลักอะไรคะหลักสิบ กระจายพร้อมกันเลยค่ะตรงนี้เขียนสี่ไว้ตัวเดิมก่อนนะเพราะเราต้องเอามารวมสิบหลักสิบ หลักสิบใช่ไหมถูกกระจายไป ขีดค่าหลักสิบถูกกระจายไปหนึ่งกลายเป็นสิบสี่เด็กๆอย่าลืมสามถูกกระจายไปหนึ่งก็จะเหลือแค่สองทีนี้เรามาลบที่หลักหน่วยค่ะสิบสี่ลบห้าเหลือ เก้า หรือเรียกง่ายๆว่าห้าบวกเก้าได้สิบสี่นั่นแหละลูก ต่อไปค่ะเราพิจารณาหลักสิบ หลักสิบเป็นเลขตัวตั้งเป็นเลขสอง ตัวลบเป็นเลขสี่ เด็กๆจะเห็นว่าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ เพราะฉะนั้นถ้าตัวตั้งน้อยกว่าตัวลบ ลบไม่ได้ เราต้องไปกระจายตัวหน้ามาค่ะ ไปกระจายมาหนึ่ง ตัวหน้าก็เลยเหลือหนึ่งเหมือนกัน วงกลมไว้ค่ะ วง วงกลมไว้ สิบสอง ลบไปสี่ เหลือเท่าไหร่ เด็กๆลองลบดูนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก สิบสอง ลบสี่ เหลือแปดค่ะ ต่อไปดูที่หลักร้อย จะเห็นว่าหนึ่ง ตัวตั้งเป็นหนึ่ง ตัวลบเป็นหนึ่ง ถ้าตัวตั้งกับตัวลบ เท่ากัน ลบได้นะคะลูก ก็จะหักล้างกันไป เป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น สองร้อยสามสิบสี่ ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตอบตอบคือ แปดสิบเก้า นั่นเอง เด็กๆอย่าลืมหลักการนะคะ ถ้าเด็กๆได้หลักการ ไม่พลาดตรงการกระจาย ไม่พลาดตรงการหักลบ เด็กๆทำถูกทุกข้อแน่นอน ได้คะแนนเต็มแน่นอนค่ะ มาดูตัวอย่างที่สี่กันค่ะ สี่ร้อยสามสิบสอง ลบ หนึ่งร้อยสามสิบหก ตั้งหลักให้ตรงกันแล้วพิจารณาทีละหลัก อ่ะมาดูหลักหน่วยนะคะ ถ้าตัวตั้งของหลักหน่วยน้อยกว่าตัวลบของหลักหน่วยก็จะลบไม่ได้ ถ้าลบไม่ได้ก็ไปกระจาย อ่ะไปดูค่ะ ตรงนี้จะเห็นว่าตัวตั้งเป็นสอง ตัวลบเป็นหก ลบไม่ได้ต้องไปกระจาย ก็คือขีดค่าสอง แล้วเอาไปไว้ข้างบนก่อน ไปกระจายจากหลักสิบมาหนึ่ง อ่ะกระจายไปหนึ่ง สามที่ถูกกระจายไปหนึ่งก็เลยเหลือแค่สอง ตรงนี้คุณครูจะแนะนำให้วงไปข้างหลังก่อน ให้วงไปทีละชุดทีละชุด สิบสอง ลบหก เหลือหก ต่อไปไปพิจารณาหลักสิบค่ะ หลักสิบเด็กๆจะเห็นว่าสองเป็นตัวตั้ง สามเป็นตัวลบ เด็กๆจะเห็นว่าสามมากกว่าสอง เพราะฉะนั้นตัวลบมากกว่าตัวตั้งลบไม่ได้ เราจะต้องไปจัดการข้างบนก่อน ขอเปลี่ยนหมึกอ่ะ ไปกระจายมาค่ะ ไปกระจายจากหลักถัดไปมาหนึ่ง จากสี่ถูกกระจายไปหนึ่งก็เลยเหลือสาม ตรงนี้ก็กลายเป็นสิบสองลบสาม สิบสองลบสามเท่ากับ สิบเป็นนั่น เก้าค่ะลูกเก้า ต่อไปไปดูหลักสิบ สามลบหนึ่ง สาม ตัวตั้งเป็นสามมากกว่าตัวลบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสามลบหนึ่งเหลือสอง ข้อนี้จึงตอบสองร้อยเก้าสิบหก หมดแล้วนะคะเด็กๆ เรามาทบทวนนะคะก็คือต้องตั้งหลักให้ตรงกันก่อน ถ้าเด็กๆตั้งหลักให้ตรงกันแล้วครูยีนเชื่อว่าเด็กๆจะทำได้แน่นอน พอเด็กๆตั้งหลักเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมที่จะดูตัวตั้ง ตัวตั้งต้องมากกว่าตัวลบถึงจะลบได้ ถ้าตัวตั้งไม่มากกว่าตัวลบ ลูกจะต้องไปกระจายตัวหน้ามา ตอนขั้นตอนของการกระจายตัวหน้าจากหลักหน้ามาหนึ่งลูกอย่าลืมขีดค่าลดค่าตัวที่เราไปกระจายมาด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมเอาที่เรากระจายมารวมกับผลของเดิมด้วยนะลูกนะ แล้วก็แบบฝึกหัดของเด็กๆมีสี่ข้อ ให้เด็กๆทำลงในสมุดและถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันนะ